Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ของเป็นวันอาทิตย์ที่สอง
ครับ
กันยายนแล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนที่นอนหลับพักผ่อนกันนะ
อยู่กับครอบครัว
ใช่
พร้อมหน้าพร้อมตานะครับ
แสนสบายวันทุกวันอาทิตย์ส่วนใหญ่เป็นวันแห่งครอบครัว
ครับผม
นะครับผมก็อยู่ทานข้าวพาลูกไปเที่ยวนะวันนี้คุณโอไม่พาลูกไปเที่ยวเหรอครับ
อืม ยังครับตัวเล็กอยู่ครับ
เอาตัวโตไง
เอ่อตัวโตถ้าไปก็ต้องไปทั้งหมดแหละครับ <laughs> อย่าว่าเอ้าแล้วตัวเล็กเอาไว้ทำไมไม่ไม่วันครอบครัวต้องไปครบเซตสิครับ
แต่ไงตกเย็นก็ต้องรีบกลับบ้านดูแล
ใช่ครับ
นี่เป็นคนดีเด่นนะครับเนี่ย
ต้อง ต้องไปคอยเช็ดซักผ้าอ้อมอะไรเงี้ยอื้ม
โอ สุดยอดมากเลยผู้ชายที่แสนดีนะหาไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้
ครับผม อ่ะ ไปผลบอลดีกว่าครับ
<laughs> อ่ะเรามาที่ผลฟุตบอลเมื่อวานนี้ดีกว่านะครับผมก็เริ่มที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็เริ่มที่คู่ใหญ่เลยครับก็คือทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมพบกับทางด้านของควีนพาร์คเรนเจอร์
ครับผม ครับ อืมอันนี้
นะครับผม
มันจะเอาหนังฤดูกาลที่แล้วมาเปิด
<laughs> ใช่ผมควีนพาร์คก็เสริมทัพกันโอ้โหแบบชนิดที่ว่าทีมหนึ่งเลย
กระจุยกระจาย เป็นทีมหนึ่ง
นะเมื่อวานนี้ก็ยังลงเล่นด้วยความที่กระจุยกระจายไปด้วย
กระจุยกระจายคือจูนกันยังไม่ได้
นะว่าไปเยือนแมนซิตี้ด้วยแชมป์เก่านะผมก็ความร้อนแรงมันก็สู้แมนซิตี้ไม่ได้แหละนะครับผมแมนซิตี้ก็เปิดบ้านนะผมก็ถล่มทางด้านของควีนพาร์คไปสามประตูต่อหนึ่ง
อ่า ครับ ไปสามหนึ่ง อ่าก็จะ
นะครับผมก็
ทางแมนซิตี้ได้ประตูจากใครบ้างยายาตูเร่
ก็ได้ก็ อ่าได้ย้ายตูเร่ครับแล้วก็
เอดินเซโก้แล้วก็คาร์ลอสเตเบส
ใช่แล้วก็ ใช่แล้วนะผมเรียงหน้ายิงกันเลยนะครับผมพูดง่ายๆว่า
ครับผม
สมควรแล้วนะตอนนี้ควีนพาร์คพูดถึงว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะ
ต้องต้องจูนผมว่าต้องให้ให้เวลาหน่อย
อ่าและนัดหน้าเล่นในบ้านก็จริงแต่เจอเชลซีด้วย
อืม
นะครับผมอันนี้ก็ต้อง
อืมอย่าเพิ่งฟอร์มอย่าเพิ่งกลับมาเลยตอนนี้
<laughs> ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
ครับผมอ่า
นะครับผมส่วนคู่อื่นนะครับผมก็มีทางด้านของเวสต์แฮมนะครับผมวันนี้ก็ชนะแล้วนะครับผมก็เอาชนะฟูลแลมด้วยนะครับผมสามต่อศูนย์นะครับผมในสามลูกนี้
อืม อืม ไม่ธรรมดาสามลูก
มีส่วนคือแอนดี้คาโรเล่นดีมากนะครับผมวันนี้ลง
ครับผม คาโลมีตัวเป็นตัวช่วยที่ทำให้ทีมได้ประตูแรกด้วย
ใช่นะครับผมเล่นดีจริงครับผมแล้วก็มีสวอนซีครับก็เสมอกับซันเดอร์แลนด์ไปสองประตูต่อสองนะครับผม
อ่า สุดการนะครับคู่นี้
สะดุดไปนะครับสวอนซี
สวอนซีสิบตัว
อ่านะครับผม
อืมก็ สวอนซีลุ้นให้เก็บสักชัยสามนัดติดแต่ก็สะดุดไปไม่เป็นไร
อืม ครับผมแล้วก็มีสเปอร์นะผมก็เสมอนอริชไปหนึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็
อันนี้ก็สเปอร์ก็สะกดคำว่าชนะยังไม่เป็นอีกต่อไปแล้วสามนัดครับผม
<laughs> โดนท้ายเกมนะครับผมแล้วก็เวสต์บรอมนะครับผมก็เอาชนะทางด้านของเอเวอร์ตันไปเลยครับ สองศูนย์ ครับผมนี่ก็
อ่าเอเวอร์ตันก็แพ้เป็นนัดแรกอ่า
พี่โผนะ พี่โผจริงนะครับผมแล้วก็วีแกนนะผมก็เสมอกับสโต๊กไปอย่างสมมาเช่นกัน
ครับผม ครับ
สองประตูต่อสองนะครับผมวันนี้สนุกจริงสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
อืม ครับผม
ก็มาที่กาโชเซเรียบ้างของอิตาลีนะผมก็มีรายด้านของผู้ใหญ่ครับเอซีมิลานพบกับทางด้านของโบโลญญา
อืม อืม
แล้วผมก็เมื่อวานนี้ทางด้านของมิลานไปเยือนของไปเยือนโบโลญญานะครับผมก็
อ่าครับผม ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังนัดแรกผิดหวังมาเล่นในบ้านตัวเองแพ้
อ่าตอนนี้ อันนี้ฟอร์มมาแล้วฟอร์มมาแล้ว
นะครับผมก็ล่าสุดนะครับผมก็เอาชนะไป สามหนึ่ง เช่นกันนะครับผมก็เป็นการทำแฮตทริกของ
ปาชินี่
อ่าวาชินี่ครับผมเบิ้ลแฮตทริกเลยคนเดียวนะครับผม
อืม ตัวตัวใหม่ที่มา
จ้าผมก็
ก็โชว์ฟอร์มร้อนแรงเลย
ได้แล้วก็ถล่มให้เลยครับถล่มมิลานไปไอ้ถล่ม
นะ
โบโลญญาไปสามประตูหนึ่งนะครับผมส่วนอีกคู่หนึ่งครับโตริโน่ผมก็เอาชนะทางด้านของเปสคาร่าไปสามประตูศูนย์นะครับผมแล้วก็มาที่ผล
โบโลญาไปสามหนึ่งครับ แล้ว จากลีกาสเปน
อ่าผลฟุตบอลลาลิกาสเปนผมก็มีทางด้านของมายอร์ก้านะผมก็ชนะทางด้านของเรอัลโซเซดาดไป
ครับผม
หนึ่งศูนย์นะผม
ครับผม
ลาคอรุญญาก็เสมอเกตาเฟ่ หนึ่งหนึ่งนะผมเซตาบิโก้นะครับผมก็เอาชนะทางด้านของบาร์เซโลนา
อ่า
สองศูนย์นะครับผมแล้วก็เรอัลซาราโกซาก็แพ้ทางด้านของมาลากาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับผม
ครับ อ่าไปบุนเดสบ้าง
ครับผมบุนเดสลีกาผมก็เมื่อวานนี้ครับแชมป์เก่าครับดอร์ทมุนด์นะครับผมก็
เป็นไงครับผลงาน
ไปเยือนเนิร์นแบร์กนะครับผมก็ทำได้เพียงแค่เสมอ
ทำได้แค่แปดแต้ม อืม
นะครับผมก็เสมอกับเนิร์นแบร์กไปหนึ่งประตูหนึ่ง
ครับ
นะครับผมแล้วก็ชาเก้ศูนย์สี่นะครับผมก็เอาชนะเอาบวกไป สามหนึ่งนะครับผม
อ่า
เลเวอร์คูเซ่นก็ชนะไฟบวกไป สองศูนย์ผมเวเดอร์เบเมนก็ชนะฮัมบูร์กไป
ครับผม
สองศูนย์นะครับผมแล้วก็
อ่า เอาฟาเดอร์ฟาสไปไม่ได้ช่วยอะไรลงไม่ทัน
ไม่ทันยังไม่ได้ลง
อ่า ยังไม่ได้ลงครับ
นะครับผมแล้วก็คอปเปนฮานะครับผมก็แพ้ทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตไปศูนย์ประตูต่อสี่นะครับผมแล้วก็ดูสเซคอฟนะครับผมก็เสมอทางด้านของกลาดบัตไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผม
ครับ ศูนย์ศูนย์ อ่ารักเสมอคู่นี้นะครับแบบไม่มีแต้มด้วย
ได้ แล้วก็มาที่ไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้ก็มีเตะด้วยกันสี่คู่นะครับผมก็ยังคงฟอร์มเก็บฟอร์มตอนนี้ฟอร์มดีขึ้นมาแล้วสำหรับบุรีรัมย์เมื่อวานนี้ก็เปิดบ้านเอาชนะ
<laughs> อ่าครับ ครับผม
ซี พี เอ็ม เชียงใหม่ไป หนึ่งศูนย์นะครับผมแล้วก็มีสมุทรสงครามครับเสมอกับเชียงรายไป
น่า
ศูนย์ศูนย์นะครับผมบีซี
อ่าหลายสกอร์
ครับผม บี ซี เทโรก็เสมอ อี ซี เพื่อนตำรวจไป สองสอง
ครับผม
นะครับผมแล้วก็การท่าเรือไทยก็แพ้พัทยาไป สองประตูต่อสี่
อืมแพ้ในบ้านตัวเองครับ
นะครับ ครับผมเอาวันนี้มาอัปเดตข่าวสารบ้างเมื่อวานนี้มีอะไรบ้างเอ่ยครับ
ครับก็เป็นอัปเดตข่าว ผู้เล่นบาดเจ็บจากการลงเล่นเมื่อเมื่อคืนดีกว่านะครับก็เริ่มที่ของแข้งของสวอนซีซิตี้แล้วกันนะครับ
อ่า ครับผม
มีผู้เล่นบาดเจ็บก็คือเป็นของนิวเทเลอร์นะครับกองหลังคนสำคัญ ได้รับบาดเจ็บ ถึงขั้นข้อเท้าหักเลยนะครับจากเกมจากเกมที่เสมอกับซันเดอร์แลนด์สองประตูสองเมื่อคืนนะครับสุดมัน โดยแค่วัยยี่สิบสามปีนะครับต้องรอเช็ค ผลสแกนก่อนว่าจะได้พักเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นานเท่าไหร่เพราะว่า
นานเท่าไหร่ผมว่านานอยู่นะข้อเท้าหัก
หักขนาดนี้ก็คงต้องพักนาน
และตัวสำคัญด้วยสวอนซีก็มีส่วนสำคัญให้ทำให้สวอนซีเมื่อวานนี้เสมอ
กองหลัง ครับผม อ่าแล้วก็แน่นอนครับไม่รู้ว่าอ่า อะไรนะ ผู้จัดการทีมไมเคิลลาอุ
อ่า อ่า
จะเรียกใครมายืนแทน
ใช่นะครับผมก็
เพราะว่าตัวนี้คือตัวเก่งเลยนะเนี่ยของทีมหัวใจ
ใช่นะครับผมแต่อะไรอะไรของสวอนซีก็ยังมี
หัวใจหลักของสวอนซีอ่า
อ่าต้องรอดูกันไปนะครับผม
ครับผมอ่ะมาถึงนักเตะคนเจ็บคนต่อไปแล้วกัน
ครับผม
ก็เป็นของแอนดี้คาโลนะครับหัวหอกตัวใหม่ที่มาอยู่กับอ่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดยืมตัวมาเล่นนะครับ
ไม่แน่ ครับผม ประเดิมแล้วทำไงเจ็บเลยเหรอครับ
อ่าประเดิมเสร็จเจ็บเลย
นะครับผม
อ่าก็จะทำให้กองหน้าเลือดผู้ดีวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้นะครับ จะหมดสิทธิ์ช่วยทีมชาติอังกฤษสู้ศึกฟุตบอลโลก
อืม
สองพันสี่ รอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับ
ครับผมไหน
โดยทีมชาติอังกฤษจะเจอกับมอลโดวาและยูเครนในวันศุกร์ที่
อ่า
เจ็ด กันยายนและอังคารที่ สิบเอ็ด กันยายนตามลำดับก็
ครับผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่ผิดพลาดประการใดก็แอนดี้คาโรก็จะหมดสิทธิ์ช่วยทีมชาติอังกฤษแน่นอนนะครับ
ใช่นะ
เพราะว่าต้องรอดูว่าผลสแกนออกมาแล้วจะเจ็บมาก หรือว่าจะลงทันหรือเปล่า
อืม
ต้องรอดูอีกที
ต้องรอดูทีว่าจะฟิตมากน้อยแค่ไหนอาจจะไม่ทันนัดแรกแล้วนัดสองน่าจะทัน
ครับผม อืมแต่มาประเดิมกับเวสต์แฮมทำไมเจ็บเลยอ่ะ
ก็นิดหน่อยโอ้ไม่เจ็บมากแต่ว่าเจ็บถือว่าเจ็บนิดหน่อย
เออเล่นกับผมยังไม่ค่อยจะเจ็บเลย
ก็ ไม่ค่อยได้ลง
เออไม่ค่อยได้ลงเลยไม่เจ็บ
<laughs> ได้ลงเต็มที่ก็เลยเจ็บ
อ่าครับผมมาอีกข่าวนะครับก็ก็เป็นข่าวหงแดงแล้วกันพูดถึงหงแดงแล้วก็มีข่าวบอกว่าอ่าทางสโมสรนะครับหงแดงลิเวอร์พูลจะทำการปลดเอ็นไอนะครับออกจากตำแหน่งอ่าผู้อำนวยการสโมสร
ครับผม อือหือทำไมครับ
เส้นความล้มเหลวในการซื้อนักเตะมาเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา
อืม
ประเด็นก็น่าจะอยู่ที่คริสเดมซี่
อืม
ที่ไม่ได้ตัวโดนสเปอร์ตัดหน้าไปก่อน
ก็เห็นก็มีข่าวว่าเดมซี่อยากจะมาลิเวอร์พูลนะ
พอเห็น เออพอเห็นข่าวว่าติดต่อกันมาทาบทามกันมานานแล้วแต่สุดท้ายแห้วไม่ได้ตัว
อืมนะ
อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้อ่าบอร์ดบริหารไม่พอใจอาจจะปลด
ก็ส่วนใหญ่ไม่น่าสนใจว่าเรื่อง
เออ ทำให้ตอนนี้นะครับเขาก็มีปัญหาเหมือนกันกองหน้ามีกองหน้าตัวอาชีพอยู่แค่สองตัวคือโบลินี่กับซัวเรส
อืม
แล้วแอนดี้คาร์โลก็ส่งไปให้เวสต์แฮมยืมตัวไปละ
อืม
เออก็เลยนี่แหละอาจจะเป็นอะไรนะตัวเส้นไหว
เขามีเด็กมาด้วยไงที่เขาซื้อมาใหม่ไง
เออเออแต่
อาจจะเอาลงก็ได้ เด็กอายุสิบแปด
อ่าก็ลองดูแล้วกันอาจจะให้ให้เป็นฝึกฝีเท้าลายมือกับบอลถ้วยแล้วกันบอลอะไรเงี้ย
นะ
เออ
ตอนแรกก็จะข่าวว่าจะได้สเตอร์ริดก็ไม่ได้อีกนะโอ้โหล้มเหลวหลายอย่างมากนะ
ไม่ได้ เออก็ก็มีข่าวออกมาอย่างนี้นะจากของ โก ดอท คอม ที่เขาตีข่าวออกมา
เอาอย่างไงก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไร
ครับผมต้องรอยืนยัน
ครับผม
อ่าที่ข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วกันนะครับเมื่อคืนก็เป็นที่รู้กันอยู่ครับว่ามาริโอบาโลเตลลี่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ลงสนามเพราะว่ามีปัญหา
ครับ อืม มีอาการบาดเจ็บ
สายตาสั้น
อืมที่สายตา
อืม แล้วเจ้าตัวก็ไม่ยอมใส่คอนแทคเลนส์ด้วยทำให้มีทางเลือกเดียวครับต้องผ่าตัดเพื่อรักษาเป็นการถาวร
อืม อืม
โดยบาโลเตลลี่นะครับจะเข้ารับการผ่าตัดรักษาตานะครับในวันอังคารนี้นะครับแล้วก็ทำให้เจ้าตัวนะครับจะหมดสิทธิ์ลงสนามนะครับกับทีมชาติอังกฤษเออกับทีมชาติอิตาลี
ครับ ผมก็งง <laughs> ไม่ใช่อิตาลีอ่า
อยู่อังกฤษได้ไงครับผมในการทำศึกคัดบอลโลกนะครับกับทีมชาติมองโกเลียแล้วก็มอนมอนต้านะครับโดยจะเตะกันในวันที่วันศุกร์ที่เจ็ดกันยายนและวันพุธที่สิบสองกันยายนนี้ตามลำดับ
อืม ก็ก็พักไปช่วงช่วงพรีเมียร์ลีกไม่มีเตะก็บอลโลกก็พักไป
แน่นอน เออเขาก็พัก พักกับต้นสังกัดแต่ว่า
อ่า
เขาก็จะพักในอาจจะกลับมาทันช่วยทีมอ่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงสนามทำศึกต่อไป
อ่า ใช่นะเพราะว่าเราต้องกลับมาทันอ่ะเพราะว่ากองหน้าไม่มีใครเหลืออยู่สองคนแล้วคุณก็เจ็บ
อ่า ครับผม สองคนเหมือนกันอืม
คุณก็เจ็บ
เออนะฮะ
มีอยู่ช่วงก็ตายแล้ว
ความหวังก็มี ความหวังก็มีบาโลเตลลี่มาอีกเพราะตอนนี้ใช้งานอยู่ฟิโก้กับเตเบสอ่า
ได้ นะครับ
ครับผมมาอีกข่าวนะครับข้ามไปที่อ่าอิตาลีแล้วกัน
ครับผมเดี๋ยวเป็นข่าวดี
ก็ ข่าวดีของนาโปลี
ครับผม
ก็แห้วกันไปหลายทีมสำหรับเอดิสันคาวานี่นะครับที่ตกเป็นตกเป็นเป้าหมายของหลายๆทีม
ใช่ ใช่
ว่าอยากได้ตัวไปร่วมงานนะครับล่าสุดนะครับ เจ้าตัวก็มาจรดปากกาเซ็นต่อสัญญาในกับนาโปลีออกไปอีกเป็นระยะเวลาห้าปีนะครับ
อืม อืม
นอกจากนี้แล้วนะครับสัญญาดังกล่าวนะครับยังมีระบุค่าฉีกสัญญาด้วย
อืมก็สิ
เป็นจำนวนเงินถึงหกสิบล้านปอนด์
ป๊าดก็คือใครต้องการนะครับก็หกสิบล้านนะครับฉีกสัญญาซื้อคาวานี่ไปเลยนะ
คือ ครับผม ครับผมสามพันล้านบาทอ่า ก็ <laughs> โอ้
เยอะมาก
ตั้งไว้สุดๆสูงๆมากๆนะครับ
นะ ที่ตั้งไว้คือแบบว่าฟอร์มมันต้องดีนะจริงๆแต่ถ้าฟอร์มตกขึ้นมาหกสิบล้านบาทนี่ก็คงไม่
อ่า ก็คงต้องคุยกันใหม่ละ <laughs> อ่ะอายุยังน้อยยี่สิบห้าปี
อายุยังน้อยฟอร์มดีอยู่แล้วฟอร์มดีอยู่นะครับผม
ครับผมอ่า มันนักเตะจอมโหดบ้านเดียวกับซัวเรส
เก่ง ใช่ เก่งเก่งอยู่แล้ว
อ่ะ หมดแล้วครับไปที่โปรแกรมเลยดีกว่า
นะครับผม ครับผมก็มาปิดท้ายที่โปรแกรมนะครับผมก็เริ่มที่ไทยพรีเมียร์ลีกกันดีกว่านะครับผมวันนี้มีเตะด้วยกัน
ครับผม
ห้าคู่นะครับผมก็เวลาเดียวกันเลยครับหกโมงเย็นนะผมก็บิ๊กแมตช์เลยครับบางกอกกล๊าสผมเปิดบ้านรับการเยือนของ
อืม
เอส ซี จี เมืองทองนะครับผมคู่นี้สนุกแน่นอนนะครับผมแล้วก็ทางด้านของชัยนาทผมพบกับทางของชลบุรี
อ่า
เอฟ ซี นะครับผมวัวชนยูไนเต็ดพบกับทางของ
ครับ
ที โอ ที เอส ซี นะครับผมแล้วก็อีสานยูไนเต็ดพบอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับผมบี
อืม
บี ซี ยู พบกับทางของโอสถสภานะครับผมแล้วก็มาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็ทุ่มครึ่งนะครับผมบิ๊กแมตช์นะครับผม
ครับผม ครับผม แมตช์เลย
นะครับผมเป็นทีมที่สนุกสุดเหวี่ยงที่คนรอคอยว่า
คุณ
ใครจะเป็นผู้ชนะ
ใครจะเก็บชัย ใครจะเก็บชัยเป็นนัดแรกวะ
ใช่นะครับผมก็ลิเวอร์พูลพบกับอาร์เซนอลนะครับผมก็
คุณคิดว่าใคร
เอาผมเดายากอ่ะ
เรายากนะผมว่าลิเวอร์พูล
คือ ลิเวอร์พูลเล่นบ้านเล่นดีนะ
อ่า
อาร์เซนอลก็หลังเหนียวนะ
อ่า
เล่นดีผมก็ไม่รู้อ่ะ
ผมว่า ผมว่ากองหน้าปืนยิงจุงกันไม่ติด
อ่า
อ่าผมว่าแพ้ลิเวอร์พูลแน่
แต่ นะแต่สถิติลิเวอร์พูลผมแต่
เออ
ผมให้เสมอคู่นี้
ครับผมว่าลิเวอร์พูล
นะ ผมรู้ว่าลิเวอร์พูลนะผมให้เสมอ
อ่า ครับ
นะเสมอกันไปดีกว่านะครับผมแล้วก็สี่ทุ่มนะครับผมนิวคาสเซิลก็พบกับทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับผมแล้วก็สี่ทุ่มนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะเหมือนกันก็คือเซาท์แฮมป์ตันพบแมนยูแล้วผมว่าปีศาจกับแบล็คบูล
ครับผม อืม อืม
อ่าเป็นอะไรที่แบบว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
แมนยูบุกไปเยือนน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาเตะพรีเมียร์ลีกนะครับ
ครับผมเซาท์แฮมป์ตันอ่าเซาท์ยังไม่ชนะใครเลยนะผมแต่เขาก็แต่แต่แต่ฟอร์มนี้ดีนะแต่แพ้เล่นดีแต่แพ้
เออ ได้เล่นในบ้าน ครับ อืม
นะครับผมแล้วก็มาที่
ยังไม่มีพอ
ใช่ผมก็ที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมก็สองทุ่มครึ่งนะครับผมก็มีทั้งของวอล์ฟบวกพบฮันโนเวอร์นะครับผมแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งของเป็นไบเยิร์นมิวนิกพบสตุ๊ตการ์ทครับนี่ก็บิ๊กแมตช์เหมือนกันสนุกนะครับผม
ครับ ครับผม อ่า
แล้วก็มาที่กัลโช่เซเรียอิตาลีนะผมก็ห้าทุ่มนะครับผมก็เป็นอูดิเนเซ่พบยูเว่นี่ก็บิ๊กแมตช์
เอ๊ะ อืม น่าดู
สนุกนะ
ดูนี้
น่าดูจริงๆนะผมแล้วก็
ตีหนึ่งสี่ห้า
ตีหนึ่งสี่ห้ามีหลายคู่เลยผมก็มีทั้งของกายารี่พบแอตแลนตาผมคาตาเนียพบเจนัวผมอินเตอร์มิลานพบโรม่านี่ก็บิ๊กแมตช์นะครับผมแล้วก็ลาซิโอพบปาเลโมครับผมนาโปลีฟิออเรนติน่านี่ก็บิ๊กแมตช์
ครับผม ครับ อืม
ครับผมแล้วก็ปาม่าพบคิโอผมซามโดเรียพบเซียนานะครับผมแล้วก็มาที่ลาลิกาสเปนครับห้าโมงเย็นนะครับผมราโยบายากาโนพบเซบีย่านะครับผมแล้วก็มีสามทุ่มแอตเลติกบิลบาพบเอ่อเรบายา
ครับ
เรเบียโดลิกนะครับผมแล้วก็ห้าทุ่มครับเลเวนเต้พบเอสปันยอลนะครับผมแล้วก็เที่ยงคืนห้าสิบมีห้าสิบด้วยนะ
อ่า
รีมาดริดพบกรานาดานะครับผมแล้วก็ตีสองครึ่งครับบาร์เซโลนาพบบาเลเซียนี่ก็ นะบิ๊กแมตช์นะครับผมคู่นี้ช่องเจ็ดถ่าย
อยากดูก็ต้องอดนอนอ่าอยากดูก็ต้องอดนอน
ช่องเจ็ดถ่ายครับ อ่า พี ที วี คือช่องเจ็ดถ่ายครับบาร์เซโลนาบาเลเซียถ่ายจริงครับเขาได้ลิขสิทธิ์นี่ไง
ถ่ายจริงป่ะครับ ครับ
ครับผมช่องเจ็ดโฆษณานะครับผมบาร์เซโลนาพบบาเลเซียไงก็ดูกันได้ครับผมทุกคู่เลยก็ไล่ดูตั้งแต่ไทยพรีเมียร์ลีกไปพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ครับผม ไม่ต้องนอนครับ
อ่านะจุดจบสุดท้ายที่บาร์เซโลนาจบประมาณตีสี่ครึ่งเกือบตีห้าก็อาบน้ำอาบท่าก็ทำงานต่อ
อ่า แล้วแต่งตัวมาทำงาน
<laughs> นะครับผมไล่เรียงกันไปนะครับผมพรุ่งนี้เราก็จะมาอัปเดตสกอร์
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ข่าวสารดีๆเช่นเคยผมกับพวกเราสองคนผมกับรายการ
รักบอล
Rakball Live สวัสดีครับ
ไลฟ์สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.